ในช่วงหน้าฝนนอกจากต้องระวังฟ้าผ่า พายุและน้ำท่วมแล้ว ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ นั่นคือสัตว์มีพิษหรืองู สัตว์ที่น่ากลัวและชอบเลื้อยหนีน้ำเข้ามาบ้านคุณ วันนี้ผมจึงอาสารวบรวมงูพิษชนิดต่างๆ ที่เจอได้บ่อยตามบ้านเรือนมาแนะนำให้รู้จัก จะมีหน้าตาแบบไหนบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ งูชนิดแรก งูเขียวหางไหม้ เป็นงูออกหากินตามพื้นดิน มักอาศัยอยู่ตามต้นไม้หรือใกล้แหล่งน้ำ พบบ่อยในสวนหรือใกล้บ้านคน ลักษณะเด่น มีหัวเป็นรูปสามเหลี่ยมปกคลุมด้วยเกล็ดสีเขียวขนาดเล็ก ปลายหางมีสีน้ำตาลแดง ชนิดที่สอง งูกะปะ เป็นงูออกหากินตอนกลางคืน ชอบขดตัวนิ่งตามซอกหิน ใต้กองใบไม้ ในสวนยางพารา และพื้นที่ลุ่มน้ำในป่าชื้น ลักษณะลำตัวเป็นสีน้ำตาลแดงหรือสีน้ำตาลเทา มีลายสามเหลี่ยม สีน้ำตาลเข้ม ขอบขาว เรียงเป็นแถวอยู่ทั้งสองฝั่งลำตัว ปากแหลม ปลายจมูกงอนขึ้นเล็กน้อย ชนิดที่สาม งูแมวเซา เป็นงูที่ออกหากินตอนกลางคืน มักอาศัยอยู่ตามโพรงดิน ซอกหิน พงหญ้า ทุ่งนา และที่แห้ง ไม่ชอบขึ้นต้นไม้ เมื่อโจมตีจะขดตัวเป็นวง แล้วทำเสียงขู่ก่อนฉก และโจมตีค่อนข้างเร็วมาก เกล็ดเป็นสีน้ำตาลอ่อน หัวเป็นทรงสามเหลี่ยม มีลายสีน้ำตาลเข้มคล้ายหัวลูกศร ชนิดที่สี่ งูทับสมิงคลา เป็นงูที่ออกหากินตอนกลางคืน มีความว่องไวและมีพิษรุนแรงกว่างูสามเหลี่ยม มักอาศัยตามพื้นดิน ใกล้แหล่งน้ำ และมีความชื้นสูง ลักษณะค่อนข้างกลม ไม่มีสันหลังที่ชัดเจน มีลำตัวสีขาวสลับดำ เป็นปล้องๆ หัวเป็นสีดำปนเทา หางเรียวยาว และเล็กแหลม ชนิดที่ห้า งูสามเหลี่ยมหรือปล้องทอง เป็นงูที่ออกหากินตอนกลางคืน เชื่องช้าตอนกลางวัน สามารถพบได้ทุกภาคของประเทศไทย แต่จะชอบอาศัยอยู่บริเวณที่ลุ่ม ทุ่งนา และป่าชายเลนเป็นหลัก ลำตัวมีสีดำสลับเหลืองเป็นปล้องๆ โดยสีของหน้าท้องจะจางกว่าส่วนบน ปลายหางมน และมีกระดูกสันหลังยกตัวสูงนูน เป็นลักษณะสามเหลี่ยมชัดเจน ชนิดที่หก งูจงอาง เป็นงูที่มักอาศัยอยู่ตามป่าทึบและใกล้แหล่งน้ำ สามารถพบได้ทุกภาคของประเทศไทย มีลำตัวยาว ส่วนสีสันและลวดลายของงูจงอางขึ้นอยู่กับที่อยู่อาศัย มีลายเป็นบั้งตลอดทั้งตัว เมื่อถูกรบกวนจะแผ่แม่เบี้ยเหมือนงูเห่า และจุดเด่นอีกหนึ่งจุดก็คือมีเกล็ดขนาดใหญ่ที่ท้ายทอยหนึ่งคู่ ชนิดที่เจ็ด งูเห่า เป็นงูที่ออกหากินตามพื้นดิน ชอบอาศัยอยู่ตามจอมปลวก ทุ่งนา หรือบริเวณที่มีความชื้นสูง มีสีน้ำตาลอ่อนถึงเข้ม สีเหลืองนวล หรือสีดำ ส่วนหัวแผ่แม่เบี้ยได้ โดยตั้งส่วนหัวและคอขึ้น มีลายหลังคอเรียกว่าดอกจัน หนึ่งเก้าเก้า เบอร์สำหรับอัคคีภัยหรือสัตว์เข้าบ้าน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ